สวัสดีครับ วันนี้พบ Hutton Channel เช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่อัปอัปเดต patch เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ Rov ก็เกิดหลายๆคนนะ มีอาการที่แบบ lag กระตุกไม่ลื่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมมีวิธีแก้นะครับสำหรับ iOS และ Android เลย ก็วิธีนี้ก็คือจะมีโปรแกรมให้โหลดนะครับ อย่างเช่นผมออกไปหน้าแอปก่อน อย่างเช่น iOS นะครับ จะมี Apple Store นะครับ ก็เข้าไปเลย Apple Store เข้าไปนี้ แล้วก็ค้นหาว่า ซี พี ยู under space bar หน่อย แล้วก็กด X หรือจะกด underscore เนี่ยฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ ซี พี ยู X Dasher เนี่ย เปิดเข้าไป ผมโหลดเข้ามาแล้วนะ ผมโหลดมาแล้วมันก็จะเป็นนี่ ซี พี ยู X ตัวสีเขียวนี่เลย ข้างๆ Garena นะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า กดใจภายหลัง คราวนี้ คลิกคลิกเดียวเลยในโปรแกรมนี้ก็คือ กดที่ข้อมูลหน่วยความจำนะครับ หมู่ตรงหน่วยความจำเสร็จ ก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพ เห็นไหม มันจะเป็นขีดตัวแดงๆอยู่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ กดเข้าไปเลยปุ๊บ อ่า คราวนี้เขาจะเป็นการแบบเคลียร์แรมให้เรานะ นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพของโทรศัพท์ ผมหาวิธีมานานแล้ว วิธีนี้เจ๋งสุดครับ ผมว่า เห็นไหมเพิ่มประสิทธิภาพแล้วได้กลับมา สี่ร้อยสามสิบหก นี่แหละครับ คราวนี้ก็ลองไปเล่นดูเลยว่ามันลื่นหรือไม่ลื่น ก็ยังไงถ้าลื่นนะครับ ฝากมาพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับผม แต่สำหรับส่วนตัวผมอะลื่นนะ ผมทำแล้วผมลื่นขึ้นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ลื่นไม่กระตุกอะไรเนี่ย แต่ก็ต้องดูสภาพเอ่อโทรศัพท์ของตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ iPhone X นะ iPhone แปด Plus สำหรับนักแข่งเขายังใช้อยู่นะ สำหรับ Rov อ่ะ อืม ผมก็ว่าใช้ได้อยู่นะ สำหรับต่ำกว่า iPhone แปด Plus ผมไม่รู้นะครับ หรือว่าระบบ Android โทรศัพท์เครื่องไหนที่เล่น Rov ได้ผมไม่รู้นะครับ ผมรู้แค่ตอนนี้ผมใช้ iPhone X ครับผม ก็กดอีกครั้งได้นะฮะ คือเคลียร์เคลียร์ก่อนเล่นอะเคลียร์แรมก่อนเล่น เออมันก็จะลื่นขึ้น อันนี้ลื่นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ปั๊บ โอเค หลังๆมันก็จะได้น้อยลงนะ อันนี้ก็เข้าไปเล่นได้เลย เข้าเล่น Rov ปกติได้เลยครับ อืม ก็ขอเพิ่มส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนการปรับกราฟิกเนี่ยผมก็จะปรับเป็นภาพ เอช ดี เนี่ยเป็นสูงมาก การแสดงผลเนี่ยก็อยู่ที่สูงนะครับ Particle ก็จะเป็นแค่ สอง ถ้าปรับ สาม ก็มันก็จะสวยขึ้นนะ แต่เป็นเป็นแบบแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย เออสวยขึ้น แต่ผมปรับแค่กลางพอ การแสดงผลสูง เอช ดี ต้องปรับเป็นสูงมากนะครับ เอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็ลื่นแล้วครับ ภาพมันก็สวยพอแล้ว แล้วก็ รวมกับ CPUX ที่โปรแกรมก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Hutton ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ